ในวันนี้เราจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ training ในองค์กรครับ เพราะหลายครั้งนะผมเรามักจะเจอ feedback ต่างๆ ว่าเรียนไปก็ไม่ได้ใช้ train เรื่องนี้ไปก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไง ซึ่งการ training ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจ้างคนข้างนอกมา training ในบริษัทเราอย่างเดียวนะ แต่การ training เกิดขึ้นในทุกวันครับ อย่างเช่น นั่งอยู่ข้างๆกันแล้วก็สอนงานกัน หลายครั้งเนี่ยเรามักจะเจอปัญหาแบบเนี้ยอยู่เป็นประจำว่าเออโอเค สิ่งที่พี่บอกเนี่ยมันก็ดีนะ ว่าแต่พนักงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานเราเนี่ยเจอปัญหาจริงๆแล้ว เราจะประยุกต์ใช้งานได้ดีมากแค่ไหน ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เรามักจะเจอกันเนาะซึ่งอันดับแรกนะก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแก้ไขแล้วกันเนาะเรามาลองดูกันก่อนว่า pain point ที่เราเจอกันจากทั้ง borntoDev ที่ไป train ตามองค์กรต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเรา list มาได้เป็น สองถึงสาม ข้อตามนี้ครับอย่างเช่นในข้อแรกที่เราเจอครับคือผู้เรียนเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเราเรียนไปแล้วเราไม่ได้เอาไปใช้งานจริง เรื่องที่สองครับที่เราเจอกันเลยก็คือ เวลาสอนในคลาสเนี่ยตัวอย่างที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวอย่างจริงๆ หรือว่าไม่ได้มีการพาทำจริงๆเนาะและเรื่องที่สามที่ผมก็เจอบ่อยในหลายๆองค์กรเลยนะครับนั่นก็คือเวลา training มันคือเวลาที่เราครับผมดึงพนักงานคนนั้นอะออกจากงานมาช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนก็มักจะรู้สึกว่างานประจำที่เราได้รับมอบหมายกันอยู่ในวันนี้ก็ทำไม่เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็จะต้องมาอบรมอีกนะครับ ก็คือพนักงานเนี่ยไม่มีเวลาที่จะโฟกัสกับเนื้อหาได้นั่นเอง รวมถึงปัญหาอื่นๆนะผมถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในฐานะหัวหน้างาน อยู่ในฐานะ เอช อาร์ ที่ต้องหาคนมา training ในองค์กร และอยู่ในฐานะของคนที่จะจัด training ในองค์กรของตัวเอง ต้องตั้งคำถามครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะเราได้ list มาทั้งหมด ห้า หัวข้อหลักๆครับที่จะมา solve หรือว่าแก้ปัญหาเนี่ยไปด้วยกันจากประสบการณ์การ training ของ borntoDev นั่นเองครับ ซึ่งจะต้องบอกเลยนะว่าเป้าหมายของการ training ของ borntoDev ในรูปแบบของเราเนี่ยก็คืออยากจะให้พนักงานในองค์กรที่เราเข้าไป training เนี่ยเขาเก่งขึ้น โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าเขากดดันจนเกินไปนั่นเองครับ โดยเรามาเริ่มต้นที่วิธีแรกครับก็คือการทำ personalized learning pathway นั่นเองครับ หรือเรียกง่ายๆครับคือทุกคนแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความเก่งไม่เหมือนกัน ตอนสมัยเราเรียนเราก็มีวิชาที่เราชอบ วิชาที่เราถนัดไม่เหมือนกันเนาะ เช่นเดียวกันครับในการทำงานจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่างานบางงานมันมีบางเรื่องที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษ และบางเรื่องสำหรับบางคนเนี่ยเราควรที่จะเข้าไปเสริมตรงจุดนั้นเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถโฟกัสเนื้อหาได้อย่างตรงจุด สามารถแวะไปอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยตรงเนี้ยเขายังไม่เข้าใจได้ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ที่บอกว่าเฮ้ยเรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ตรงเนี้ยได้เลยนั่นเอง ซึ่งเราก็จะมีตัวอย่างรายงานนะผมจากตัวส่วนของ LinkedIn Workplace Learning Report ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ การ แอล แอนด์ ดี เนาะหรือว่า Learning and Development นะครับผมเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆของการเติบโตขององค์กรในยุคที่ เอ ไอ มันบูมแบบนี้เลยนั่นเอง ซึ่งเขาก็บอกครับว่าการทำ Learning and Development เนี่ยนะครับผมจะสามารถช่วยพัฒนาทักษะความก้าวหน้าในอาชีพครับแล้วก็รวมถึงความเติบโตขององค์กรโดยรวมได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในองค์กรที่กำลังจะหาคอร์สเรียนเข้ามาอบรมในองค์กร แล้วก็รวมถึงจะ training คนในองค์กรในตอนนี้นะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องเข้าใจผู้เรียนกันครับว่าผู้เรียนเป็นใครเนาะอย่างเช่นในเคสของ borntoDev ครับเราจะมีการถามทุกครั้งนะครับผมก่อนที่เราจะไปจัดอบรม training ที่ไหนว่าผู้เรียนเป็นใคร ปัญหาที่เขาเจอตอนนี้คืออะไร สิ่งที่เขากำลังอยากจะพัฒนาต่อ คืออะไรกันแน่ ก่อนหน้านี้เคยไปดูหลักสูตรหรือว่าไปดูเนื้อหาอะไรบางส่วนมาแล้วหรือยัง แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยใช้เทคโนโลยีหรือ stack อะไรมานั่นเอง เพราะหลายครั้งผู้เรียนมีความรู้แล้วก็มี stack พื้นฐานเทคโนโลยี background ที่แตกต่างกัน การเล่าเรื่องก็จะออกไปในรูปแบบที่แตกต่างกันนั่นเอง อย่างเช่นในเคสที่ว่าเราเคยใช้งาน พี เอช พี มาก่อน เราก็อาจจะมีการเชื่อมโยงนะว่าในเคสที่คุณเคยใช้ พี เอช พี มาก่อนเนี่ยนะครับผมมันมีความรู้อะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเขียนแบบ JavaScript มานะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเนื้อหาในบทเรียนในสไลด์ต่างๆ เป็น JavaScript เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้เรียนเข้าใจแล้วก็สามารถซึมซับกับเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ การ personalize เนี่ยสามารถ personalize รายบุคคลได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคลาสนั้นเป็นคลาสที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลาสที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่น สามสิบ คน สี่สิบ คน ห้าสิบ ท่าน อะไรอย่างนี้ เราก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มตัวอย่างอาจจะมีความแตกต่างกันพอสมควร ตัวนี้เนี่ยก็เป็น challenge หนึ่งอย่างเนาะที่จะต้องทำ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือย้อนกลับไปดูว่าเป้าหมายของคอร์สเรียนนี้คืออะไร ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคอร์สเรียนนี้คืออยากจะพัฒนาคนคนหนึ่งให้สร้างเว็บได้ ให้ทำ Database ที่เป็น High Performance ได้ เรามีกลุ่มคนอยู่กี่กลุ่ม เราไม่ต้องแยกเป็นรายบุคคลก็ได้ แต่ว่าเราแยกเป็นรายกลุ่มก็ได้ อย่างเช่นมาจากแผนกนี้นะครับ มี Tech Background เป็นยังไงนะครับ มาจากแผนกนั้นนะครับ มีการใช้เครื่องมืออะไรมาก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำ personalize ได้แบบง่ายยิ่งขึ้นในกรณีที่กลุ่มคน อบรม training เนี่ยเยอะนั่นเอง โดยหลังจากที่เรา training กันเสร็จแล้วนะครับ ด้วยความที่ personalized training เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรามักจะพบกันเนาะในองค์กรขนาดใหญ่นะครับผม หรือว่าการที่เหมือนกับ consulting รายบุคคลเนาะว่าคุณอยากจะพัฒนา skill อะไรอ่ะโอเค คุณขาดอะไรแล้วเราก็เติมให้เนาะ แต่การเป็น personalized learning pathway เนี่ยครับ มันคือการบอกว่าคอร์สเรียนเนี้ยคลาสเรียนเนี้ยที่อบรม training เนี่ยเราปรับแต่งให้เหมาะกับคุณแล้วนะ ตรงนี้แหละครับเป็นงานที่ฝ่ายทั้งถ้าเกิดคุณเป็นคนจัดหาคลาสเรียน จะต้องเป็นการบ้านที่จะทำต่อแล้วว่าโอเค องค์กรเราในทิศทางเนี้ยจะเดินทางไปทางไหนนั่นเอง หรือในฐานะที่คุณเป็นคน training ในองค์กรภายใน การ training ครั้งเดียวแล้วจบมันก็เป็นอะไรที่ง่ายครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้สามารถต่อยอดไปใช้งานได้จริง ไม่เสียเวลาว่านั่งเรียนวันนี้จบแล้วก็ทำอะไรต่อยอดไม่ได้ เราก็จะต้องมาดูต่อว่า แล้วคลาสต่อไปที่เราจะ training ในองค์กรเราเนี่ยเป็นคลาสอะไรนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้บริการกับ borntoDev เราก็จะมีสอบถามต่อนะว่าอ่ะ next step หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ fundamental ตรงนี้แล้ว อยากจะเอาไปทำอะไรต่อ อยากไปใช้อะไรต่อ ตรงเนี้ยก็อาจจะต้องไปดูส่วนของเป้าหมายขององค์กรที่เราอยู่ด้วยนั่นเอง วิธีที่สองครับ นั่นก็คือการทำ micro learning ครับ ต้องบอกว่าเวลาช่วงนี้มีค่ามากๆเนาะ พนักงานหลายๆคนครับไม่อยากจะเสียเวลา training กับอะไรที่มันเป็นการอบรมแบบนานๆ การที่เราเนี่ยนะครับผมมีหลักสูตรเรียนที่เป็นหลักสูตรระยะสั้น อาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับหรือว่าครึ่งวันให้เขาได้เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยให้เขาเนี่ยสามารถทั้งทำงานได้ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ไปด้วย เพราะหลายคนเราก็จะบอกว่าไม่มีเวลาโอ้โห ตอนนี้ประชุมก็แน่นไปหมดแล้วนะครับ อย่าลืมครับเราสามารถแบ่งเวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเพื่อเข้ามา training แบบ micro training ได้นั่นเอง การทำ micro training ทำได้หลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการ in-house แบบ micro training เนาะหนึ่งชั่วโมง สอง ชั่วโมง คุณจะได้ทิปเทคนิคต่างๆไปเลย หรือรวมถึงครับเป็นในรูปแบบของคลิปวิดีโอสั้นๆครับที่เราสามารถเรียนจบได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือต่อวันก็ได้ เสร็จแล้วพนักงานเนี่ยนะครับผมหลังจากเรียนรู้เสร็จก็อาจจะมีแบบทดสอบต่างๆให้เขา ซึ่งเนื้อหาในการเรียนรู้นั้นๆเนี่ยอาจจะเป็นเวิร์กช็อปย่อยๆที่อ่ะเรียนจบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็สามารถนำไปใช้งานในบริษัทหรือในองค์กรเราได้นั่นเอง เทคนิคการใช้งานคีย์ลัดนะครับที่ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นในโปรแกรมต่างๆ อย่างเช่น สามหกห้า Microsoft Office นะครับตัวนี้เนี่ยเรียนจบปุ๊บ สิบห้า นาทีเขาสามารถลดระยะเวลาการทำงานของเขาได้เลย ก็จะมีรายงานตัวอย่างเนาะของ เอ ที ดี ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับบอกไว้ว่า Micro Learning เนี่ยจะช่วยลดระยะเวลาในการเสพเนื้อหา แล้วก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับองค์กรไหนนะที่ต้องการพัฒนา Tech Talent หรือว่าทีม Tech ของตัวเองเนี่ยให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือรวมถึงอยากจะทำให้ทีม Business ของเราในตอนนี้เนี่ยนะครับเข้าใจด้าน Tech มากยิ่งขึ้นนะ borntoDev เราเนี่ยก็มีบริการ borntoDev Plus for Business โดยในนี้นะก็จะมีคอร์สเรียนครับผมให้เลือกเพียบเลยนะครับ แต่ละคอร์สเนี่ยเราย่อยมาให้แล้วนะครับ เป็นเวลาสั้นๆ สามารถเรียนจบได้ภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ แต่ละวันเนี่ยก็เข้ามาเรียน หนึ่งถึงสอง วิดีโอก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละวันของการเข้ามาทำงานของพนักงานแต่ละคนก็จะมีการพัฒนา skill เพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design ฝั่งของการพัฒนาเว็บไซต์ทั้ง Front End Back End การจัดการ Database แล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่คนสาย tech จำเป็นต้องรู้มีไว้ให้ครบแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดองค์กรใดสนใจก็สามารถสมัครแล้วก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับวิธีที่ สาม ครับที่เรามักจะใช้กันนั่นก็คือ Gamify Skill Challenge นั่นเองครับ เพราะหลายครั้งนะการเรียนรู้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามานั่งเลคเชอร์กันบอกว่าข้อ หนึ่ง คืออะไร สอง คืออะไร สาม คืออะไรเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบเดิมๆเนาะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีงานตัวเองต้องทำนะครับการที่เราเนี่ยจะหลุดสมาธิในตรงนี้เนี่ยก็สามารถหลุดได้ง่ายมากเลยนะครับในกรณีที่อยู่ในองค์กรขนาดใหญ่เนาะการทำ Gamify เนี่ยมันเปรียบเสมือนการเล่นเกมครับคนสอนเนาะหรือว่าคน training เนี่ยจะเป็นคนออกแบบว่าเราอยากให้จุดประสงค์ของการอบรมครั้งนี้เป็นยังไงนั่นเองถ้าเกิดเราบอกว่าอยากให้มีความสนุกเราก็คงไม่ได้บอกว่าเออคนที่ตอบถูกเท่านั้นนะถึงจะได้คะแนนถูกไหมครับแต่เราก็คงอยากจะได้ปฏิสัมพันธ์ในคลาสเรียนกันมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของ borntoDev นะก็จะแบบมีการกิจกรรมในการเก็บคะแนน ไม่ว่าจะเป็นเก็บคะแนนเรื่องของ participate เหมือนที่บอกเนาะแค่ตอบคุณก็ได้รางวัลแล้ว หรือว่าการแจกคะแนนสำหรับคนที่มีไอเดียที่ดี เราก็อาจจะให้มีการประกวดกันเป็นงานกลุ่มเนาะอ่าแล้วเราก็มีการแจกคะแนนทั้งกลุ่มเลยก็ได้ หรือรวมถึงครับผมการออกแบบเกมต่างๆ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยสามารถสร้างเกมบนเว็บไซต์เนี่ยได้ค่อนข้างง่ายยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่ามี generative เอ ไอ ในการสร้างขึ้นมาแล้วนะครับองค์กรไหนที่แบบอยากจะอบรม training ในองค์กรพนักงานของตัวเองแล้วแบบมีระบบเก็บคะแนนนะครับเราก็สามารถพิมพ์ prompt ต่างๆ เพื่อสร้างเว็บไซต์ในการเก็บคะแนนพวกนี้เนี่ยหรือว่าเป็นเกมของในองค์กรเราเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนั่นเอง และวิธีที่ สี่ ครับ นั่นก็คือ Peer and Mentorship Sprint นั่นเองนะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ง่ายๆก็คือเป็นในรูปแบบของเพื่อนช่วยสอนเพื่อนครับ องค์กรหลาย ๆ องค์กรก็นำไปใช้เนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะประหยัดเวลาพอสมควรเลยนั่นเอง สมมุติว่าตอนนี้องค์กรเราต้องการอยากจะ drive คนเนาะพัฒนา Tech Stack ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งอาจจะเป็น Next.js ก่อนหน้านี้เราไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับ ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าแผนก หรือว่าคุณเป็นทีมที่ต้องการพัฒนา skill Next.js ในองค์กรนะครับ เราอาจจะตั้งโปรเจกต์ตุ๊กตาขึ้นมาก็ได้ครับว่า ตอนนี้เราอยากได้เว็บแอปพลิเคชันนะในการโหวตว่ามื้อกลางวันนี้บริษัทจะกินอะไรกันดี ซึ่งแน่นอนครับว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็สามารถช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีภายในบริษัทกันได้เนาะหรือรวมถึงการที่เราครับจับกลุ่มกันทำเป็นโปรเจกต์นะครับเราสามารถพูดคุย communicate กับเพื่อนได้ ไม่ใช่เราที่จะมีความรู้มากที่สุดในทุกเรื่องถูกไหมครับเพื่อนเราอาจจะเก่งด้านการ testing เราอาจจะเก่งด้านการเขียนโค้ดนะครับ การมารวมกันเพื่อทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการพัฒนา skill ของคนในองค์กรได้เช่นกันครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันคือส่วนในเคสแรกเนาะที่เราบอกกันไปว่าอ่าโอเค ถ้าเกิดต้องการจะพัฒนา skill แต่ไม่มีการ training ให้โปรเจกต์ไปแล้วลองทำดูกับแบบที่สองครับตอนนี้เรากำลังหา vendor หาคนหาอาจารย์มาสอนนะครับเราก็สามารถตั้งโปรเจกต์ตุ๊กตาตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งโปรเจกต์แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะทำงานกัน สอง คน สาม คน สี่ คน ห้า คนขึ้นไป ระหว่างที่เทรนเนอร์กำลังสอนนะครับว่าอ่าโอเค วิธีการในการเก็บ state เป็นอย่างนี้นะ วิธีการในการคำนวณต่อฐานข้อมูลอะไรเป็นอย่างนี้นะ ภายในทีมอะครับ ระหว่างที่เขากำลังเรียนรู้กัน เขาก็จะมีการสอนกันว่าอ่าโอเค ตรงนี้มันต่อยังไง ตรงนี้พี่เคยผ่านงานอะไรมานะครับ มันก็จะเกิดการ skill sharing กันภายในทีมได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคเนาะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหาเทรนเนอร์ข้างนอกเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมา train ในเทคนิคหรือว่าในวิธีที่ สี่ ตัวนี้นั่นเอง และเทคนิคที่ ห้า ที่เรามาแชร์กันในวันนี้นะครับ เรื่อง well-being เนี่ยมีในทุกงานเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ well-being integrated learning ครับ หรือเรียกได้ง่ายๆ ก็คือเราจะพักใจพักกายระหว่างการเรียนรู้ยังไงได้บ้างนั่นเอง หลายครั้งเนาะเรานั่งเรียนไปครับเนี่ยอาจจะเป็น สิบ นาที ยี่สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง มันก็เกิดการล้ากันเกิดขึ้นได้นะครับ การที่จะยัดเนื้อหาต่อเพราะว่าอาจจะ budget เนาะเรามีการ training กันแค่วันเดียว สอง วันอะไรเงี้ยด้วยความที่ budget จำกัด เรื่อง well-being ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องโฟกัสไม่ต่างกันนั่นเอง เพราะไม่เช่นนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีอย่างเช่นการพักเบรกเนาะระหว่างคอร์สเรียนนะครับ การมีขนมเบรกนะครับผมหรือว่าการมี session สบายๆ จากการที่เราคุยเรื่องเทคนิคหนักๆกันมาทั้งวันแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรได้มากกว่าการเสียเวลาเยอะมากเลยครับ เพราะหลายครั้งเวลาเราดูตามหลักสูตรเราบอกว่าโอเค มีหัวข้ออะไรบ้าง อยากจะยัดทุกอย่างลงไปในหนึ่งวัน ถามว่าทำได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรง คนสอนปกติทั่วๆไปเทรนเนอร์เนี่ยเขาสามารถทำได้อยู่แล้วครับ แต่คนเรียนสามารถจำและเข้าใจรวมถึงนำไปใช้ได้ไหม อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นแล้วเรื่อง well-being นี้สำคัญมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักเบรกเนาะ ให้ทานขนม บริษัทอาจจะเตรียมให้พนักงานเนาะนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ training เนี่ยคุณทำงานคุณก็นั่งทำงานของคุณไป ตอนเที่ยงคุณก็พักเที่ยงถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัน training อาจจะมีพักเบรกครับ แล้วก็มีขนมมีเมนูพิเศษเพื่อให้พนักงานรู้สึกว่าฉันรู้สึกดีใจที่ได้มาอบรม ฉันได้ความรู้ด้วย และฉันได้ ของบางอย่างจากบริษัทตอบแทนไปด้วยได้นั่นเอง ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยให้พนักงานไม่รู้สึกกดดันจนเกินไปเนาะ หรือว่าจำเป็นต้องจำเนื้อหาทั้งหมดเรียนรู้ทั้งหมดได้ สิ่งที่สำคัญคือเมื่อเขารู้สึกผ่อนคลาย การเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นได้เองครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะมีตัวอย่างเคสนะครับผมจากทาง เอ อาร์ ที Health Solution นะครับผมเขาก็ได้บอกไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นการหยุดพักจากการอบรม training มายาวนาน จะช่วยให้การตัดสินใจของพนักงานเนี่ยดีขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และรวมถึงความเครียดต่างๆเนี่ยก็จะลดลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ความเหนื่อยล้าเนี่ยก็ลดลงไปด้วยนะครับผมถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยการตัดสินใจดีขึ้นก็ส่วนหนึ่งครับ ถ้าเกิดการตัดสินใจดีขึ้น เขาก็จะสามารถทำโปรเจกต์หรือว่าทำเวิร์กช็อปอะไรต่างๆได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ความเครียดที่ลดลงก็เปิดโอกาสในการเรียนรู้ได้มาก รวมถึงนี่ครับความเหนื่อยล้าลดลงเนี่ยความจำหรือสมองเราเนี่ยก็สามารถลุยกับเนื้อหาต่อตรงนี้ได้มากขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเกิดองค์กรไหนนะครับผมสนใจ borntoDev Plus for Business นะครับผมมีคอร์สเรียนให้เรียนแบบจุใจเลยนะครับ มี Micro Learning ให้ด้วยนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งสอง ชั่วโมง คุณได้ skill tech ไป upskill คนในทีมได้แบบเต็มๆเลยนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงาน หรือว่าเป็นคนที่เอาไปสอนคนอื่น ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันภายในองค์กรเลยนั่นเอง สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษสามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับ หรือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ training ในองค์กรอยู่แล้วนะครับ สามารถแชร์ประสบการณ์กันใต้วิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ